สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งกันแล้วนะครับผม ในช่องของเก่งนอกกะลานะครับท่านผู้ชม วันนี้บ้านไอ้เก่งฝนตกครับผม ฝนตกตั้งแต่ เมื่อวันเย็นแล้วนะครับผม จนถึงตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับผม ทีแรกว่าจะเข้าป่าไปหาเห็ดครับแต่คงต้องรอให้ ฝนหยุดตกนะครับผมแล้วไอ้เก่งจะนำ น้องหมานะครับไปหาเห็ดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม แต่ตอนนี้ก่อนที่จะไปชมคลิปหาเห็ดนะครับ เดี๋ยวไอ้เก่งมีคลิปที่แต่ว่าไอ้เก่งไปถ่ายที่จุดที่ไอ้เก่งเขา นอนแล้วน้ำท่วมมานั้นนะครับผม และไอ้เก่งจะมีรายละเอียดอย่างไรให้ท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม ไปครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม วันนี้ ไอ้เก่งได้พาท่านผู้ชม มาหน้าจุดที่ ไอ้เก่งและน้องๆได้พักแรมครั้งก่อนนะครับผม ตรงนี้จะเป็น เตาไฟนะครับที่ไอ้เก่งเขาดังไฟแล้ว คืนนั้น ไอ้เก่งเขากางเต็นท์หน้าจุดนี้นะครับท่านผู้ชม หน้าจุดนี้เลยนะครับผม แล้วคืนนั้นเกิด ฝนตกหนักขนาดนะครับแล้วนอนหน้าจุดนี้ไม่ได้และไอ้เก่งเขาได้ อ่า เอาหอบผ้าห่มและหอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับเต็นท์ทั้งหลายเดี๋ยวไปนอนข้างบนปุ๊บนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเก่งจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับผม วันนี้ที่เก่งพาท่านผู้ชมมาณจุดนี้คือ อ่า ครั้งนั้นตามที่ไอ้เก่งสัญญากับไปท่านผู้ชมไว้นะครับผมว่าถ้าหากไอ้เก่ง ทำ subscribe ได้ถึงหนึ่งร้อย subscribe แล้วนะครับไอ้เก่งจะมานอนอ่าค้างแรมตกป่านะครับผมหรือว่านอนนอกบ้านหนึ่งคืนนะครับผม แต่คืนนั้นมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าฝนตกเยอะมากแล้วไม่สามารถที่จะนอน ค้างแรมได้นะครับผม ไอ้เก่งก็เลย พาท่านผู้ชมมาชมจุดนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าหากตอนนี้นะครับผมไอ้เก่งได้หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่า subscribe แล้วนะครับผมแล้วถ้าหากถึงสองร้อย subscribe ไอ้เก่งจะกลับมา นอนค้างแรมณจุดเดิมนะครับท่านผู้ชมณจุดเดิมที่ไอ้เก่งมาค้างแรมแล้วฝนตกนะครับผมไอ้เก่งจะมานอนทางนี้หนึ่งคืน โดยที่ไอ้เก่งจะบาสัญญานะครับผมว่าน้องๆจะมาตัวก่อเพราะว่าไอ้เก่งยังหูเลยนะครับผม แต่ไอ้เก่งสัญญาว่าถ้าครบสองร้อย subscribe นะครับผมเหลืออีกประมาณ หนึ่งร้อยกว่าไอ้สิบ สิบกว่า subscribe นะครับท่านผู้ชมจะถึงสองร้อยแล้วไอ้เก่ง จะกลับมานอนตรงนี้อีกหนึ่งคืน ถ้าหากน้องๆไม่ได้มานะครับไอ้เก่งก็จะมากับนี่ครับผม น้องหมาสองตัวนะครับ อ่าล็อกเกอร์กับไฟเตอร์นะครับผม ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้เก่งพาท่านผู้ชมไปชมที่ไอ้เก่งเขานอนกับน้องๆมาแล้วนะครับครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเดินทางมาถึงไอ้กระท่อมนะครับผม จุดที่ไอ้เก่งเขานอนข้างล่างด้วยนะครับผมคือจุดที่อันข้างล่างนั่นจะเป็นที่เขียวๆนี่จะเป็นอ่างน้ำนะครับผม แล้วจุดที่ไอ้เก่งเขานอนมาได้นะคือไอ้จะอยู่แหมฝั่งหนึ่งนะครับผมเพราะมันเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วอยู่ฝั่งปุ้นนะครับ แล้วจุดที่ไอ้เก่งเขานอนคือกระท่อมหลังนี้นะครับผม คราวก่อนที่เก่งเขามานะครับไม่ใช่หลังกระท่อมหลังนี้นะท่านผู้ชมคือมันจะมีเสาอยู่ต้นหนึ่งต้นนี้แล้วมันจะมีไม้ค้ำอยู่ต้น อยู่ต้นเดียวนะครับผมแล้วซึ่งมันจะล้มง่ายมากแต่ครั้งนี้รู้สึกว่า เจ้าของกระท่อมหรือว่าเจ้าของห้างเปิ้นได้ปรับปรุงแล้วนะครับผมตอนนี้ดีขึ้นจะจะนักแล้วครับผมดูฮะ นี่ครับ นี่คือหลักฐาน ครั้งก่อนนะครับไอ้เก่งทำอาหารแต่ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับผมนี่คือ ถ้วยชามที่ไอ้เก่งเขามา แล้วครั้งก่อนคือเตาไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วไอ้เก่งจะนอนตรงนี้ <laughs> แล้วไอ้น้องบอยนอนตรงนี้ครับผม ท่านท่านนายพรานโฟมกับไอ้ฟิล์มจะนอนตรงนี้นะฮะ ไอ้ตังนี่นะครับผมหรือว่าแค่นี้จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ครับเดี๋ยว ไอ้เก่งจะขอไปเก็บอุปกรณ์ เช่นถ้วยเช่นอย่างนั้นนะครับผมที่คลิปที่เก่งบอกไว้นะครับผมถ้าหากครบสองร้อย subscribe ไอ้เก่งจะไปนอนที่ไอ้เก่งไม่ได้บอกไว้ในคลิปนะครับผมถ้าหากครบสองร้อย subscribe นะครับไอ้เก่งจะไปนอนนั่น ที่ที่เดิมนะครับนั่นที่เดิมในแหมคืนหนึ่งนะครับผม แล้ว ที่สำคัญคือตอนนี้ตอนที่ไอ้เก่งกำลังอัดคลิปนี้ฝนหยุดแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้เก่งจะเข้าป่าไปหาเฮดแล้วก็ไปถ่ายคลิปอย่างให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมอย่าลืมนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวไอ้เก่งจะขออนุญาตเข้าป่าก่อนนะครับผม